สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากำลังใจทางช่องเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อนกำลังแรงใจช่องเราด้วยนะคะ ไปชมข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ ขอเชิญประชาชนรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิด พระบรมราชาอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัญญาณี ในวันเสาร์ที่ 3 เมษายน 2564 เวลา 17.00 น. ณ พระบรมราชาอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 เขาหินหลักไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกกำลังแรงใจค่ะ ที่ให้กำลังใจทางช่องเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราค่ะ วันนี้ทางช่องเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ